อนอื่นต้องขอทักทายเป็นภาษาเกาหลีกันเลย안녕하세요 เพราะตอนนี้เราอยู่ที่งาน K Beauty Professional Thailand ค่ะ ที่ Auditorium โรงแรมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ วันนี้นะคะรวมบอร์ดผู้บริหารเกี่ยวกับงานความสวยความงามเกาหลีมารวมกันไว้ที่นี่เลยค่ะค่อนข้างอลังการมากๆเลยทีเดียวบรรยากาศเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลย The Federation of K-Beauty Professional 2019 ในวันนี้มีการร่วมเป็นสักขีพยานและเป็นแขกพิเศษในการร่วมลงนามความสัมพันธ์ระหว่างประธาน The Federation of K-Beauty Professional Thailand และ Korea เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมหกรรมการแข่งขัน International Body Art Contest 2019 ซึ่งจัดโดยสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านความงามสุดยิ่งใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี โดยคุณวัชรกนิกาประธานบริหารได้มีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผ่านการอบรมจากทาง The Federation of K-Beauty Korea อีกด้วย
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันปิวันบุญศรีจองนะคะในฐานะของเลขาธิการสมาพันธ์ K-Beauty Thailand นะคะหรือชื่อเต็มๆก็คือ The Federation of K Beauty Professional Korea นะคะต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่ากระแสนิยมของเกาหลีเนี่ยเริ่มมีเข้าเมืองไทยตอนนี้น่าจะเข้าปีที่ 10 แล้วนะคะแต่ว่าเป็นกระแสที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันจะไม่มีวันลดน้อยลงเลยมีแต่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้ค่ะทางเรียกสั้นๆว่า K Beauty Professional Korea เนี่ยนะคะถือว่าเป็นหน่วยงานหรือองค์กรนะคะที่ดูแลธุรกิจความงามในประเทศเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมนะคะการเรียนการสอนการจัดการแข่งขันนะคะซึ่งสมาคมนี้หรือสมาพันธ์นี้นะคะถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นะคะแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะมีการที่กระแสเกาหลีเข้ามาเราก็จะติดคำว่า K-Food K-pop K-cover หรือ K-Beauty นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน่วยงานจริงๆที่ดูแลเรื่อง K-Beauty จริงๆนะคะก็คือหน่วยงานที่เดินทางมาวันนี้ครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกร่วมกับทางประเทศไทยด้วยค่ะในเรื่องของการสร้างมาตรฐานนะเป็นที่ยอมรับว่าวงการธุรกิจความงามนะคะแล้วก็ช่างฝีมือในไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องที่ยังไม่ทัดเทียมเกาหลีก็คงจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมเท่านั้นแต่ในเรื่องของฝีมือความประณีตนะคะช่างไทยไม่เป็นรองใครเลยนะคะในแต่ละแขนงดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาความเป็นกระแสหรือความที่เป็นนวัตกรรมของเกาหลีที่กำลังโด่งดังอยู่มารวมกับฝีมือที่ประณีตนะคะมารวมกับเขาเรียกว่าทักษะของทางไทยเมื่อเราผนวกเข้าด้วยกันเนี่ยเราเชื่อมั่นเลยค่ะว่าในสาขาธุรกิจความงามนะคะใน7สาขาที่จะเกิดขึ้นในการเซ็นความร่วมมือในวันนี้มันจะมีการผลักดันให้ทางไทยเนี่ยนะคะมีความทัดเทียมในนานาชาติมาก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมได้กลิ่นอายความเป็นเกาหลีกันบ้างไหมล่ะคะแล้วก็วันนี้ยังไงดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ IPM Update ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Sir Class Oriental Plus by คุณชายใหญ่ Top Model Thailand 2019 G Ultimate และที่รัก Wedding Studio ค่ะ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสำหรับวันนี้ดิฉันอลิสศิรวราพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ